ปั้นเป็นนาซีดนาเชียวผู้เดียวไหม
คลิปนี้ยังอยู่ที่หน้าศูนย์ช้างทองคำ
มีทูบมาอีก
อ้าวมีใครมา ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ไม่ได้แวะซื้อน้ำมา
ครับผม โอ้เอาธูปมาด้วย เอาธูปมาให้ครับ ไปลองไปดูข้างในกันครับเป็นอย่างไรบ้างนะ คุณป้าเดินทางมาประจำนะครับที่น่าจะ3 รอบมากับลูกสาวนะ รอเจิมอ๋อรอเอาลูกเจิม อ๋อได้มูลไปแล้วแล้วก็ได้ทรายไปแล้ว ครับผมอ๋อ อ่ะนี่ฮะน้ำดื่มก็ขอบคุณทานน้ำใจที่ให้มาเนาะ ได้มาเราก็มาแช่ไว้ถังนี่แหละฮะอย่างที่บอก แช่ไว้ในถังนะครับให้ดื่มให้กินกัน นะครับ แช่ไว้แขกไปไทยมาได้ดื่มได้กินเนาะ น้ำนะครับ เครื่องดื่มเนาะ
เอาเดี๋ยวไม่ได้โทรศัพท์ไหมครับ
อ๋อ ควันต้าอ้อนโทรศัพท์มาเอายังไม่อนุมัติอยู่บ่
บ่ครับ
ยังพ่ออนุมัติให้ยื่นบ่
เก็บเงินอยู่ครับ
อ๋องั้นก็งดไลฟ์ไปช่วงหนึ่ง เอาครับแม่คนไหนมีภาระใจก็ช่วยควันต้าด้วยเด้อ งั้นแม่ไลฟ์แน่นอน ช่วงนี้ต้อง
กำลังอ่อนเมียอยู่ครับ
กำลังอ่อนเมื่อยอยู่บ่ แต่เมียยังไม่อนุมัติเนาะ มัดระบาดเลย
หมดแล้วไหมบ่
ถ้าขยันนั่น
เฮ้ยยัน
ถ้าขยันนะก็อนุมัติทุกอย่าง
โอ้ถ้าขยันอนุมัติทุกอย่าง
ตื่นหนึ่งก็ตีซี่ได้มือนี่
สาธุเด้อ
ตื่นแล้วก็นอนไหมเด้
เออ นี่ฮะบรรยากาศเก็บร้าน เก็บของเข้าบ้านนะครับฝนตก นี่ฮะ 17 นาฬิกานะครับ เก็บข้าวเก็บของพรุ่งนี้เริ่มต้นใหม่ ต้อนรับผู้มาเยือนใหม่นะครับ พาทุกคนมาชมพ่อพาย ปิดท้ายรอบเย็นนะครับ ก่อนมืดเนาะ อีกหนึ่งรอบนะฮะว่าเป็นอย่างไร พ่อพาย พ่อพลายเอกชัย พ่อพลายหันมาทางนี้เร็ว หันมาทางนี้ โอ้หันมาทางเด็กนะ โอ้เจ้าชายเสกให้เด็กแล้ว
ทรายหน่อยเร็วโอ้ยสุดยอดสุดยอด
ก็กำลังตกมันอยู่ครับตอนนี้ฮะยังตกมันอยู่เรื่อยๆเนาะ กำลังตกมันอยู่เรื่อยๆนะครับตอนนี้ฮะ
ใครเอ่ยธัญพรน้องอยู่ใกล้ๆขุมกะเพราเจ้า อ๋ออยู่ใกล้ขุมกะเพราก็คือเชียงใหม่ถ้าไม่เชียงใหม่ก็ลำพูนแถวนั้นแหละ ก็ ลุงนนท์ได้รางวัลที่หนึ่งยังเนาะ ยังไม่ได้ซื้อเลยพี่น้องนะครับแต่ว่า วันก่อนมีพี่น้อง FC เขาบอกว่าได้อยู่
พ่อพลายก็ต้อนรับแขกทุกวันนะครับใครไปใครมาก็รอเนาะวันนี้ก็ประทับใจคุณตาคุณยายที่เดินทางมาจากเชียงใหม่นะครับ ซึ่งคุณยายก็อายุมากแล้วนะครับ คุณตาก็อายุมากแล้วนะแต่มาด้วยใจที่คาดหวัง เหมารถตู้มานะครับ1คันรถเลยนะครับให้ คนขับรถตู้นะครับออกจากบ้านตอน ตี 5นะ ระยะทาง ร่วม800กิโลนะครับจากเชียงใหม่มาที่นี่ นะครับก็ อยากมาเจออยากมาพบนะ อยากมาเห็นพ่อพลายเอกชัยนะครับ ก็ได้เดินทางมานะครับ ซึ่งวันนี้คุณยายก็พักอยู่แถวนี้นะครับ นะก็มาด้วยใจที่คาดหวังนะขอ หลายๆอย่างนะครับตามความเชื่อเนาะที่มี นะครับพรุ่งนี้คุณยายกับคุณตาจะเข้ามาอีกรอบหนึ่ง นะฮะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีครับเนาะเราก็มาด้วยความเชื่อนะแต่เท่าที่ผม ถามคุณตานะครับคุณตาบอกว่าเนี่ยเกิดมาก็เพิ่งเจอนะครับ เพิ่งเห็น นะฮะ ช้างแบบนี้หายากมากนะครับ ถือว่าในประเทศไทยไม่ค่อยมีแบบนี้แล้วนะครับ
สวัสดีทุกท่านเลยนะครับเดี๋ยวผม
นะ เอาทรายเสกทรายเสกอีกแล้วนะฮะ ทรายเสกอีกแล้ว พระพรายขอเสียงหน่อย ขอเสียงหน่อยเร็ว ขอเสียง พ่อพายชอบเด็กนะโน่นลองมาทางเด็กทางโน้นนะ พ่อแม่ลูกพาเด็กนะพาลูกมาชม พ่อพลายเอกชัยเนาะ นี่ฮะ บรรยากาศเวลานี้นะครับ หลายคนที่เดินทางมาก็มาด้วยใจที่คาดหวังนะ มาด้วยใจที่อยากพบอยากเจอนะครับเดินทางกลับแล้วเหรอครับ
คะ
กลับแล้วเหรอครับผม
มา จากกรุงเทพ
มาจากกรุงเทพโอ้มานี่น่าจะผมเห็นหลายครั้งอยู่เนาะ
ใช่นี่มาตอนเย็น
เห็นหลายครั้งอยู่ เข้ามาตอนเย็น วันนี้เอาธูปมาให้ด้วย
ๆใช่ ลูกมาถึงแล้ว เออค่ะเอาค่ะตอนเช็คไง มาแล้วนะเมื่อคืนแม่ไปหาหนู มาแล้วค่ะ
เอาฝากเข้าไปกดติดตามเฟซมานาสตอรี่ให้ด้วยนะครับ โลโก้สีเขียวนะมานาสตอรี่ดันให้ถึง 10,000 คนไวๆครับขาดอีก 2,000 คนครับ พี่น้อง เฟซบุ๊กมานาสตอรี่นะครับ คันใดเห็นคันใดฟังนะก็ฟังใครมีเฟซก็เข้าไปกดติดตามให้เด้อนะฮะ จะได้เปิดสั่งให้ได้ครับอีก 2,000 คนนะ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับ นี่คือบรรยากาศยามเย็นนะ